ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ทางแบรนด์ Under Armour เนี่ยได้จัดงาน UA Combine ซึ่งผมเนี่ยดูงานมาทั่วและงาน UA Combine ที่ไทย ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็งานนี้จัดที่ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศแบบสนุกๆกัน จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง ไปกันแบบขำขัน คลิปนี้เน้นตลกอย่างเดียวนะครับเนื่องจากเราเป็นสายบาสเกตบอลนะครับ ในปีนี้เนี่ยผมก็จะตามน้องแคท พิมโชสิตาซับเย็น น้องเต้เต้ อัธพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุล น้องโบ๊ทณัฐวรบรรจถร และก็ทีมเราจะมีน้องภัทราพรศรีภัทรประสิทธิ์นะครับ ซึ่งภารกิจเนี้ยในปีนี้ผมวางคอนเซปต์เลยว่าเราจะไม่จริงจังและเราจะเน้นสนุกอย่างเดียว จะเอาความบันเทิงเอาความฮา จะให้คุณรู้จักตัวตนของเรานักบาสให้มากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ เราทีม Under Armour Basketball ครับ
ค่ะวันนี้เราก็พร้อมมาก เป็นปีที่สองของเรานะที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
ครับ
โดยทีมเราก็จะมีเต้
ครับ
แคท โบ๊ทแล้วเดี๋ยวมีน้องแพลวอีกคนนึงนะคะ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็
จะไปจริงจังกันแล้ว
ก็บอกเอ้า
ไงเราปีนี้เราเน้นสนุกปีนี้เรา
ดูดิเขาจริงจัง
เราไปตึง
ให้ผมไปอย่างนี้
เราไปตึงคนก็ไม่ดูดิ
โอเค
ปีนี้เราปีนี้เราไม่ตึงปีนี้
สามสองหนึ่งปึ๊บครับปีนี้พวกผมเน้นเข้าร่วมครับไม่เน้นเข้ารอบครับผม แล้วมาติดตามกันว่าจะสนุกแค่ไหน
พี่เต้ไง
พี่เต้ไง
พี่เต้ฟิต
หัวหน้าทีม
ผิดฮะ วันนี้ป้องกันแชมป์แน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แชมป์อะไรยังไม่ได้แชมป์หรอ
แล้วเอ้ยขอดูกล้ามหน่อยดูกล้ามหน่อยปีนี้ปีนี้ว่าเวทไหม
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
อะไร
ห้องน้ำไปทางไหน
ทางนี้
โอเคแล้วแคทปีนี้ยังไงเป้าหมายปีแล้วทำดีกี่ฐาน
ทำดีทุกฐานนะคะแค่แบบว่านั่นแบบซ้อมๆไม่ได้ซ้อมมาแต่ปี
ไม่ได้ซ้อมมานะ
นี้ปีนี้ไม่ได้ซ้อมหนักกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ
มาลุ้นวันนี้ปีนี้มาลุ้น
ปีนี้มาลุ้นกัน
ปีนี้จะป้องกันไง
ใช่
ครั้งก่อนได้รางวัล
ครั้งก่อนได้รางวัล
ใช่
อ่าได้ปีนี้มาป้องกันแชมป์
ได้แบบงงๆด้วยนะดีแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาปีปีที่แล้วเราจริงจังไปแล้วคนไม่ค่อยสนใจ
ใช่
ปีนี้เอารั่วอย่างเดียว
ปีนี้รั่วอย่างเดียวครับ
รั่วแล้วคนก็จะจริงจัง
พูดดีๆพูดดี
โอเคงั้นเดี๋ยวไปตามให้กำลังใจ
ๆได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
จุดนี้เป็นจุดที่ผมประทับใจทางแบรนด์นะครับ ทางแบรนด์ Under Armour เนี่ยให้เกียรตินักกีฬาไทยมาก ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ตาม ก็จะเอานักกีฬาไทยเนี่ยขึ้นบอร์ดให้เห็นว่านักบาสไทย นักวอลเลย์ไทยก็มีค่าเช่นกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกชื่นชมเป็นการส่วนตัวนะครับ
เคอรี่เก่งไหม
ถามผมเหรอเคอรี่เก่งไหม เก่งดีครับ ใครเอางี้ดีกว่า ใครเล่นบาสแล้วไม่รู้จักเคอรี่บ้าง แค่นั้นเอง ใช่ถือว่าเป็นเอางี้ดีกว่า เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของ Under Armour เพราะว่าเขาคือเคอรี่ ถ้าพูดถึง Under Armour ก็ต้องเคอรี่ ถ้าพูดถึงเคอรี่ก็ต้อง Under Armour ครับ
เดี๋ยวเรามาพบกับเคอรี่เมืองไทยกันนะครับ
ใช่แล้วครับ นี่คือผมเอง
นี่ action
เอ่อพี่เต้รู้สึกไงบ้างครับกับเคอรี่เมืองไทยวันนี้
ก็รู้สึกว่าน่าจะเก่งกว่าเคอรี่อเมริกาเยอะเลยครับ ใช่ไหม ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง
ตอนนี้ความฝันเดียวของผมนะครับ ผมอยากมี รองเท้า Under Armour เป็นของผมเองครับ
อันนี้
คิดดูอ่ะอ่ะแล้วดูรูปผม ผมมีรูปอยู่ในงานอ่ะ คุณคิดดูเอาแล้วกันว่า ผมมันเบอร์ไหน
เบอร์ไหนครับ
เบอร์ <laughs> ก็ตอนแรกนี่ก็อยู่ในทีมในทีมพวกเราเหมือนกัน นักบาสล้วนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นแล้วครับ เหลือกันสามคนนั่นแหละครับ
พูดถึงน้องหน่อยน้องนี่เป็นดาวรุ่งจริงไหม
สำหรับผมถ้าพูดถึงสรีระ ทักษะก็ดีครับ ดีดีในรุ่นเลย ไม่งั้น Under Armour ไม่เซ็นครับ ถ้าไม่ดีไม่ดีจริงแต่ส่วนมากหน้าตาดีครับ
สิ่งแรกเลยที่พอเข้างานเนี่ย ผมรู้สึกอิจฉาผู้เข้าร่วมงานมากๆ งานนี้ค่าสมัครอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท ซึ่งทาง ยู เอ เนี่ยแจกแพ็คแบบโหดจัดๆ ค่าสมัคร สองพันหกร้อย ได้รองเท้าประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ได้เสื้อผ้าอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รวมๆแล้วของทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดพัน แล้วก็คุณสามารถกายภาพเท่าไหร่ก็ได้ มีอาหาร มีสลัด มีอาหาร มีโปรตีน เรียกว่าดูแลอย่างครบเครื่อง มีหมอ มีกายภาพพร้อมทุกอย่างนะครับ มูลค่า สองพันหกร้อย บาทเนี่ยมันดูถูกไปเลยสำหรับการจัดงานครั้งนี้
สวัสดีค่ะ หนูนุ้งนิกณฐานิชาใจแสนค่ะนักวอลเลย์ค่ะ
ในวันนี้นะครับเราได้น้องนุกนิกนะครับ หนึ่งในนักดาวรุ่งเป็นนักกีฬาดาวรุ่งในประเภทวอลเลย์ซึ่งอยู่ในการวงการวอลเลย์อ่ะคนกดไลค์เขาเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ตัวผมอ่ะดูแต่บาสเลยไม่รู้จักน้อง แต่ว่าน้องอ่ะ friendly และก็น่ารักมากๆ วันนี้ผมจะเอามุมที่ผมไม่รู้จักน้องแล้วก็ candid น้องมาให้คุณดูว่าน้องมันน่ารักขนาดไหนนะครับ
หนูเป็นเพื่อน มั่นใจในตัวเพื่อนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยดูเลยมันแปะไฟแบบว่าความเร็วแบบ The Flash แบบนี้เลย อย่างนี้เลย มันทำได้แน่นอน หนูมาเชียร์ สู้เขาเพื่อน
ได้ครับ เดี๋ยวรอดูเลย
อืม ได้เนี่ยหนูมาแอบได้หนูหนูมาเพื่อแบบว่าวัดกับมันโดยเฉพาะเลยวันเนี้ยหนูว่าใช่วัดกันสองคนไม่แข่งกับคน
วัดกันสองคน วัดกับคนอื่นได้ไหม
อะไรคะท่าแบบอย่างนี้เลยอะเนี่ยแบบ แบบสายตาอย่างนี้เลย คอยดูเลย
นิดเดียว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 
ไม่ยอมแพ้เขาได้ยังไง
แคทเขาแค่เอาคอโดนด้วยไม่ได้ทุบไม่พัง เฮ้ย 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 เท่าไหร่พี่ โอเค เนี่ย นี่เพื่อนกันตัวจริงนะ
เพื่อนกัน
ได้เท่ากัน
ใช่ได้เท่ากันนัดกันมาว่าแล้วเท่านี้มึงอย่าล้ำกูนะอย่างเงี้ย
ทีม ระดับทีมชาติก็ต้องแบบนี้
ใช่แต่ว่ายังแพ้เขาอยู่แพ้ใครก็ไม่รู้เขาไม่บอกหนูก่อนไงว่าคนอื่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนูจะได้แบบอย่างนี้เลยหนูซ้อมมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยได้เท่านี้ดีแล้ว
โอเค เมื่อกี้นี้ผลงานลูกทีมเป็นไงครับ
โอ้ยวันนี้ประทับใจมากครับ คือแบบถ้าไม่ติดปัญหาติดอยู่อย่างเดียว
ครับผม
คือแบบว่ากดช้าไป
อืม
ผมว่าเขาต้องเร็วกว่านี้
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนบ่าย
เดี๋ยวดู
ตัวอย่าง
เดี๋ยวโค้ชลงสนามเองแค่นั้นแหละ
ฐานนี้ยังไง
อันนี้ เป็นแคทมาให้กำลังใจนิกนะคะ
เฮ้ยแต่นิกเจ็บอยู่ไม่เหรอ
ใช่
หนูก็เป็นกำลังใจให้มันเหมือนกันสำหรับฐานนี้ ดูจากที่เขากระโดดแล้วไม่น่าง่ายอะหนูว่าไม่น่าง่ายไม่น่าได้สูงอะ
ถามแคทก่อนถามแคทก่อน
ฮะ
ปีนี้มันเปลี่ยนไปไงทำไมมันไม่โดดแตกเหมือนเดิม
ปีนี้เขาแบบพัฒนาใช้นวัตกรรมของเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ก็เลยได้ใช้อุปกรณ์ใหม่ๆที่มันล้ำขึ้นไปอีก ก็เราได้มาลองใช้ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะลองดู ไม่เคยเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูผล
เดี๋ยวไปดู
ในฐานการกระโดดเนี่ยพอเอาเทคโนโลยีมาใช้ผมก็สงสัยมากว่ามันจะจับจากอะไรจับจากระยะกระโดดหรือจับจากอะไรกันแน่นะครับเครื่องเนี้ยเขาจะจับระยะจากสะโพกจะดูว่าสะโพกคุณเนี่ยมันขึ้นได้กี่นิ้วกี่เซนแล้วก็ประเมินออกมาเขาบอกว่าวิธีการเนี้ยมันแม่นยำที่สุดชัวร์กว่าวิธีการเดิมๆที่ผ่านมานะครับ
พอพอใจครับ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ไม่ควรไม่ควรมีมึงในเพื่อน ให้ใครชนะเนี่ยเมื่อกี้นี้
นี่หนูชนะ
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
สามสิบสี่
หนูสามสี่เราได้เท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
บอกแล้วแม่อันนี้ว่าอาฐานนี้ขอแบบไม่ใช่เพื่อน
เอาละครับสิ่งที่เจ้าแคทเนี่ยเน้นมากๆเนี่ยนั่นคือช่วงของการวิ่งแคทเลยบอกว่าก่อนจะวิ่งเนี่ยเขาจะออกไปหากายภาพให้กายภาพเนี่ยกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เขาก่อนเพื่อพร้อมลงแข่งขันในการวิ่งนะครับไอ้หนูเราทำอะไรกันอยู่หนู
คลายกล้ามเนื้อตึง
อันนี้คือเราเราคลายก่อนวิ่ง
คลายก่อนเมื่อกี้มันตึงแล้วเดี๋ยวแบบกระตุ้นกล้ามเนื้อก่อนไปวิ่ง
อันนี้ อันนี้ถ้าตอนซ้อมบาสเราก็ทำอย่างนี้หรอ
ก็เราก็ใช้การทำแบบนี้เหมือนกันก็จะมีแบบ
หลังซ้อมก็อาจจะมีทำมากกว่าก่อนซ้อมก่อนซ้อมก็จะกระตุ้นใช้ปืนของอันนี้เหมือนกัน
อ่า แปลว่าปืนเขาดีจริง
ดีจริงมากใช้ดี
ในการแข่งขันเนี่ยต้องบอกเลยว่า คนทั่วไปเนี่ยที่มาร่วมงานเนี่ยต่างฟิตมากๆในปีนี้คุณภาพเกมการแข่งขันสนุกกว่าปีก่อนแล้วก็เร้าใจมากๆชื่นชมทุกคนที่ตั้งใจรักษาสุขภาพตั้งใจเรียกความฟิตมาลุยในงานนี้นะครับ โอ้ สุดยอด โอ้สุดยอด ต้องบอกว่าบรรยากาศนอกสนามเนี่ยมันก็มีบรรยากาศสนุกสนุกน่ารักหลายอันนะครับมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจมาคอยเชียร์ น่ารักมากอันนี้ผมชอบแบบสุดๆ
อะไรนะอย่าเสียงดังอายเขาโอเคครับนักกีฬา reset เอาเก้าอี้ออกครับเก้าอี้ออก โอเคครับบีบมาครับเสียงบีบมา โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยเอาเอาเอายังไงจะลงลงลงหรือจะกลับบ้านไปเนี่ย
และก็อัน upper body อัน bench press แข่งกันเนี่ยนี่มันเป็นการแข่งขันของเหล่าบากิชัดๆเดี๋ยวคุณดูบรรยากาศ เอ้ย โอ้ ยอด โอ้ สุดยอด ตอนนี้คนวิยกอะไม่ท้อหรอกไอคนฝั่งนู้นอะดูท้อแล้ว ทำไมกูต้องมายกอะไรหนักๆแบบนี้ ดูดิ โอ้ยทีเดียว โอ้ยทีเดียวโอ้ยไป ไป โอ้ย สุดยอด ข้างหลัง สุดยอด
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็คึกคืนมากครับ เพราะว่าคนเยอะกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าจัดในสถานที่ที่ว่าแบบ มีแอร์ด้วยคนเลยแบบสนใจเยอะเพราะว่ามันไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้วครับผม
ใช่เพราะว่าปีปีที่แล้วไม่ไม่มีแอร์ใช่ไหม
ใช่ไม่มีคนเพราะว่าคนคน request มาเยอะอยู่ครับ เพราะว่าแบบว่าอากาศมันร้อนอะไรด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
แต่ปีนี้หนาวมากเลยใช่ไหม <laughs> หนาวมากไม่ร้อนหนาวมากเลย
มาทีก็หนาวใช่ครับ แล้วประเด็นเสื้อแขนสั้นด้วย หนาว
แล้วบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยมากอะตอนเนี้ย ก็สนุกมากแล้วก็แบบว่าแบบคนมันมากกว่าปีที่แล้วเยอะเลย
ใช่
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
สนุกมากค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่เต็มเลย ค่ะ
ผลผลผลงานเป็นไงบ้าง
พอใจค่ะ เพราะว่าการเตรียมตัวไม่ได้ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นก็คือมาแข่งอย่างเดียวใช่พอใจในผลงานตัวเองมาก
ใช่ พอใจพอใจในผลงานตัวเองก่อน ใช่
อยากจะเชิญชวน
อ่ะ
คนมาในครั้งหน้าอยากจะเชิญชวนว่า
ใช่ครับข้างหน้า ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครสนใจอยากมาประลองความสามารถของตัวเองว่าแต่ละฐานว่าแบบ น้ำหนักยกน้ำหนักก็มีดึงข้ออะไรก็มีคือแบบมาทดสอบสมรรถภาพของตัวเองนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนปีหน้า ซึ่งมีอยู่แล้วปีละครั้งแนะนำครับผมสนใจสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับผมแล้วเจอกันในงานนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบอสนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในงาน UA นะครับ Combine นะครับเองนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> Combine มันเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อก่อนที่อเมริกาเขาจะ draft ตัวไม่ว่าจะเป็น NFL NBA เขาก็จะมาพวกเอ่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายเกี่ยวกับพวก Combine ไม่ว่าจะเป็น press squat นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ทุกอย่าง UA จัดมาหมดอยู่ในการแข่งในครั้งนี้ครับ เรียกได้ว่ามันโคตร ผมโคตรชอบเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้ขานี่แป้หมดแล้ว นี่ต้องจิบจิบน้ำเกลือแร่กับกล้วยตลอดเวลาเลยครับ ไม่งั้นนะครับ ภาพรวมของความรู้สึกงานตอนนี้ เรียกได้ว่ามัน ภาพรวมคือมันแล้วก็ทุกคนมือใส่เต็มที่อย่างเดียวเลยครับ โอ้แล้วตัวผมเองก็ตอนตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ก็เนี่ยมาคลายแลคติกออกก่อนไม่งั้นก็ขับรถไปนี่ตะคริวแดกแน่ๆ
งั้นเดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับ
ครับผม ยังไงฝากด้วยครับงาน UA Combine เจอกันปีหน้า See you man.
เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมงานทั้งหมดนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยหวังว่าจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมสนุกๆเป็นกิจกรรมเป็น challenge ในชีวิตพวกคุณให้พวกคุณเนี่ยออกกำลังกายท้าทายตัวเองไม่ต้องมาแข่งขันให้ชนะใครแค่สมัครทาง Under Armour ก็จัดของให้คุ้มๆจัดอีเวนต์ใหญ่ๆอีเวนต์สะดวกสะดวกอีเวนต์สนุกๆให้ทุกคนมาเริ่มรักสุขภาพมาสนุกไปด้วยกันใครเห็นอีเวนต์นี้แล้วรู้สึกสนุกอยากมาเล่นกับพวกเราอยากมาขำขันกับพวกเรา สมัครเลยปีหน้า และเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยไปลุยด้วยกันนะครับ หวังว่าปีหน้าเนี่ยจะได้เจอกันในงาน UA Combine และก็คลิปเนี้ยหวังว่าจะเป็นคลิปสนุกๆ เพื่อให้คุณเนี่ยอยากมาเข้าร่วมงาน UA Combine สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ